รอบวันทันข่าววันนี้อยู่กับดิฉันจิตติมาคงชงค่ะนายกรัฐมนตรีประชุมครม.เศรษฐกิจนะคะบอกว่าโครงการคนละครึ่งพลัสเนี่ยตรงเป้า Quick Big Win ค่ะซึ่งประชาชนชมเยอะมากนอกจากนี้นายกรัฐมนตรียังพูดถึงกรณีที่มีข่าวว่านักการเมืองไปเอี่ยวกับแก๊งสแกมเมอร์ให้จัดการขั้นเด็ดขาดถ้าตรวจสอบแล้วเจอเรื่องนี้ นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีมหาดไทยค่ะวันนี้เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการนโยบายเศรษฐกิจครั้งที่สองนะคะโดยบอกว่าการประชุมครั้งที่ผ่านมาก็รับทราบแผนโครงการด้านเศรษฐกิจภายใต้นโยบาย Quick Big Win ที่นายเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสรองนายกและรัฐมนตรีคลังขอสนับสนุนซึ่งพรุ่งนี้นะคะคณะรัฐมนตรีก็จะเห็นชอบมาตรการที่จะสนับสนุนการท่องเที่ยวและการประชุมครั้งนี้ก็จะพิจารณาแผนงานภายใต้นโยบายของกระทรวงพลังงานด้วยค่ะจะได้นำไปสู่การลดค่าครองชีพให้กับประชาชนทางนี้นะคะนายกรัฐมนตรีก็เลยพูดถึงเรื่องการลงทะเบียนคนละครึ่งพลัสค่ะบอกว่าเป็นไปด้วยความเรียบร้อยได้รับความสนใจและก็ได้รับคำชื่นชมจากประชาชนค่อนข้างเยอะวันนี้นะคะอีกนโยบายแผนงานภายใต้นโยบาย Quick Big Win ของกระทรวงพลังงานจะเป็นการหาแนวทางแล้วก็วิธีปฏิบัติที่จะลดค่าครองชีพในเรื่องของราคาพลังงานค่ะทางนี้นะคะนายกรัฐมนตรีก็ยังพูดถึงกรณีการตรวจสอบเรื่องกระแสข่าวที่มีนักการเมืองเข้าไปเกี่ยวข้องกับแก๊งสแกมเมอร์ค่ะบอกว่าขอตรวจสอบก่อนและเมื่อถามว่าถ้ามีนักการเมืองเข้าไปเกี่ยวจริงๆนายกรัฐมนตรีจะดำเนินการขั้นเด็ดขาดหรือไม่ซึ่งนายกตอบมาว่าต้องเด็ดขาดครับ ในขณะที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็บอกนะคะโครงการคนละครึ่งพลัสค่ะร้านค้าสามารถลงทะเบียนออนไลน์ได้นะคะแต่ว่าต้องมีการตรวจสอบว่าเป็นร้านค้าจริงๆหรือเปล่านะคะหวั่นในเรื่องของสแกมเมอร์เพราะโครงการนี้ก็ขาดมาสามปีแล้วเหมือนกันค่ะ การประชุมวุฒิสภาค่ะนายพลวัฒน์ตันสิริสมาชิกวุฒิสภามีการตั้งกระทู้ถามด้วยวาจาต่อนายกรัฐมนตรีเรื่องของปัญหาการลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งพลัสนะคะซึ่งมีนายวรภัคธัญญาวงศ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยลุกขึ้นชี้แจงค่ะนายพลวัฒน์ระบุว่าโครงการคนละครึ่งพลัสถือเป็นมาตรการสำคัญในการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นแต่กระจายรายได้ระยะยาวซึ่งก็ได้รับเสียงตอบรับจากประชาชนและก็ผู้ประกอบการทั่วประเทศค่ะมีการลงทะเบียนกันค่อนข้างเยอะระบบหนาแน่นบางธนาคารนี่เกิดความแออัดเลยค่ะระบบแอปพลิเคชันก็ค่อนข้างช้าบ้างในบางช่วงร้านค้าบางรายเอกสารไม่ครบตามขั้นตอนก็เลยอยากเสนอให้รัฐบาลเนี่ยเพิ่มช่องทางลงทะเบียนออนไลน์ให้เต็มรูปแบบสำหรับร้านค้าเพื่อจะได้แนบเอกสารหรือว่ายืนยันตัวตนผ่านระบบโดยไม่ต้องไปธนาคารค่ะรวมถึงจุดบริการชั่วคราวในชุมชนจัดตั้งอาสาดิจิทัลช่วยผู้สูงอายุแล้วก็ร้านค้ารายย่อยค่ะซึ่งประเด็นนี้นะคะนายวรภัครัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็ชี้แจงแบบนี้ค่ะว่าตอนนี้ผู้ลงทะเบียนสำเร็จไปแล้วประมาณสิบเจ็ดกว่าล้านรายนะคะยอมรับว่าประชาชนค่อนข้างเยอะไปธนาคารและก็กลุ่มที่เปลี่ยนเบอร์มือถือประมาณ สี่แส สนหกหมื่น ราย ลืมรหัสไป สี่แสนห้าหมื่น รายทำให้ไม่สามารถยืนยันตัวตนออนไลน์ได้ส่วนร้านค้าที่เจอปัญหาในการลงทะเบียนนะคะนายวรภัคก็อธิบายแบบนี้ค่ะโครงการคนละครึ่งพลัสห่างมาจากโครงการเดิมมาสามปีแล้วค่ะก็เลยต้องตรวจสอบร้านค้าว่าเขายังทำธุรกิจนี้จริงหรือเปล่านะคะป้องกันปัญหาการสวมสิทธิ์หรือว่าร้านม้าบัญชีม้าซึ่งมันก็เคยเกิดขึ้นในอดีตโดยตอนนี้ประสานกับกระทรวงมหาดไทยธนาคารกรุงไทยตั้งบูธให้บริการยืนยันตัวตนประมาณเก้าร้อยแปดสิบจุดทั่วประเทศทางนี้นะคะต้องการให้เงินของแผ่นดินเนี่ยถูกใช้ตรงตามวัตถุประสงค์ให้ได้มากที่สุดตรวจสอบร้านค้าให้ชัดเจนแต่ก็จะรับข้อเสนอของสวไปปรับปรุงในเรื่องของธุรกรรมออนไลน์ให้ได้มากที่สุดเพื่อลดภาระให้กับประชาชนด้วยค่ะทางนี้นะคะกระทรวงการคลังตั้งเป้าประชาชนใช้สิทธิ์ประมาณยี่สิบล้านคนร้านค้าเข้าร่วมกว่า เก้าแสน รายค่ะตอนนี้ลงทะเบียนมา สามแสน นะคะก็เปิดให้ร้านค้าเนี่ยสมัครได้ถึงสิบเก้าธันวาคมค่ะขณะเดียวกันกระทรวงการคลังเองก็ตั้งเป้าให้ประชาชนใช้สิทธิ์รวมยี่สิบล้านสิทธิ์นะคะอย่างไรก็ตามแล้วฐานข้อมูลโครงการนี้จะเป็นประโยชน์ในเรื่องการวางแผนเศรษฐกิจระยะยาวในอนาคตของรัฐบาลถ้าเชื่อมโยงข้อมูลผู้บริโภคร้านค้าเข้าด้วยกันได้มันจะช่วยพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากและยังป้องกันปัญหาการสแกนจ่ายปลอมได้อย่างยั่งยืนด้วยค่ะ ไปดูบรรยากาศของการกินเจที่พัทยากันบ้างค่ะเรียกว่าประชาชนนะคะซื้อของกันแน่นหน้ามูลนิธิสว่างบริบูรณ์เลยค่ะเพื่อเตรียมจะกินเจกันในวันพรุ่งนี้ บรรยากาศก่อนวันกินเจเมืองพัทยาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่หน้ามูลนิธิสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยาหรือโรงเจนาเกลือนะคะก็ทั้งวันนี้มีประชาชนและก็ผู้ที่ถือศีลกินเจเดินทางมาจับจ่ายซื้ออาหารเจไปรับประทานคึกคักมากบรรดาร้านค้าร้านอาหารเจบริเวณโดยรอบมูลนิธินะคะก็กลับมามีสีสันและก็เต็มไปด้วยบรรยากาศแห่งบุญอีกครั้งหนึ่งค่ะเจ้าของร้านเว้งโภชนาการคุณธนัทเล่าแบบนี้ค่ะว่าราคาผักในช่วงเทศกาลกินเจปีนี้ขยับขึ้นเล็กน้อยนะคะถือว่าเป็นเรื่องปกติในทุกปีอยู่แล้วแต่ร้านค้ายังคงจำหน่ายอาหารเจในราคาเดิมค่ะห้าสิบบาทต่อกล่องเพื่อให้ประชาชนเนี่ยสามารถกินเจได้อย่างทั่วถึงและก็คาดว่าปีนี้น่าจะมีผู้ร่วมกินเจใกล้เคียงกับปีก่อนๆโดยบรรดาพ่อค้าแม่ค้าก็เปิดร้านกันตั้งแต่เช้าจนถึงค่ำค่ะรองรับผู้มาซื้ออาหารเจและก็มีเมนูให้เลือกค่อนข้างเยอะอาหารคาวอาหารหวานของว่างโดยหน้ามูลนิธิสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเนี่ยจะเป็นจุดรวมอาหารเจค่อนข้างสำคัญของเมืองพัทยานะคะให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวแวะเวียนมาทำบุญเลือกซื้ออาหารเจกันทุกปีค่ะสำหรับเทศกาลกินเจเมืองพัทยาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงสามสิบ ตุลาคมค่ะที่โรงเจนาเกลือมูลนิธิสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยาก็เชิญชวนสาธุชนนะคะร่วมการงดเว้นเนื้อสัตว์ถือศีลทำบุญสร้างกุศลเพื่อความเป็นสิริมงคลกับชีวิตค่ะและทั้งหมดนี้ค่ะคือรอบวันทันข่าวค่ะ